พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและมอบแก่ราษฎรอำเภอม่วงสามสิบณองค์การบริหารส่วนตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบ พร้อมกันนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวด้วย จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนและร่องมรสุมพัดผ่านในพื้นที่อำเภอม่วงสามสิบระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้บ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบใน เก้า อำเภอ สามสิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสาม หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน องคมนตรียังร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาต
มันเลื่อนหมดเลยนะอากาศอ่ะ นี่แหละคนคนเนี่ย ทำให้ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงเสมอแหละ ช่วยกันดูแลเรื่องป่าเขาไว้นะลูกถ้าถ้าเธอเผาป่ากันหมดอะไรกันหมดรูปเดิมป่ะ
เดิมเป็นบ้านสองชั้นครับ
แล้วนี่เหลือกี่ชั้นอ่ะ โทษโทษโทษนะ นะได้เป็นทอดหัวด้วยนะ สมเด็จนะ เดินก็ได้ นะ ได้วันนี้ได้ ที่ร้าน ฝาแฝดเนาะ นะ นะ เนี่ยครับผมเจอกัน คิดถึงกันคิดฮอด
เพิ่นมายามเมาฟังหมู่นี่
บ้านแรกเลยล่ะบ้านหนองสองห้องจังหวัดอุบลนี่บ้านแรกเลย บ้านท่านพ่อเลยแหละ
มันเลื่อนหมดเลยนะอากาศอ่ะ นี่แหละคนคนเนี่ย ทำให้ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงเสมอแหละ ช่วยกันดูแลเรื่องป่าเขาไว้นะลูก ถ้าถ้าเธอเผาป่ากันหมดอะไรกันหมดลามไปสู่ไฟป่าขึ้นเขา ต้นไม้เนี่ย วันหน้ามันจะจะร้อนพอร้อนขึ้นจะร้อนไฟเข้ามา มากกว่านี้ก่อนจะ มีบ้านเนี่ยแหละบ้านที่ซ่อมไปเหรอ รูปเดิมป่ะ
เดิมเป็นบ้านสองชั้นครับ
แล้วนี่เหลือกี่ชั้นอ่ะ
อันนี้เลยชั้น
องคมนตรีได้กล่าวให้ทุกส่วนราชการยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึง องคมนตรียังเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลยางโยภาพ ได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็ว